สวัสดีครับ ผมต้านานาคุณ รับบทเป็นพีครับ ตอนผมเข้ามาที่ THC เนี่ย ตอนแรกผมยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยจอย รู้สึกว่าไม่ได้มีความสุขกับการอยู่ตรงนั้นขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าเรากับน้องๆ เพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้เปิดใจเข้าหากัน ด้วยความที่ว่ารายการมันเป็นรายการ Survival มันเป็นรายการแข่งขันกันครับ มันก็อาจจะมีกำแพงบางอย่างอยู่ พอรายการมันดำเนินไปเรื่อยๆ เราก็ได้สนิทกับเพื่อนๆ น้องๆ ในระดับหนึ่ง แต่พอมาวันนี้ที่เราต้องทำงานร่วมกันเป็นโปรเจกต์เดียวกันต้องทำงานด้วยกัน เพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เปิดโอกาสให้เราได้ทำงานกันเป็นทีม ช่วยเหลือกันดูแลกัน แล้วก็ make sure ว่าอีกคนนึงไปกับเราได้ มีความแตกต่างอยู่ค่อนข้างมาก เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคอปเปอร์ภูริวัฒน์ชลตนศักดิ์ครับ รับบทเป็นจินฮะ ความรู้สึกของผมนะครับย้อนไปตั้งแต่เข้ามาในรายการ Reality The Hidden Character เลยครับก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีมาก่อนนะครับผมความที่ทุกคนเป็นธรรมชาติของตัวเองไม่มีอะไรแฝงอยู่อย่างนั้นนะครับผมแล้วผมก็ดันชนะในรายการด้วยครับผมเลยได้เล่นบทนำเป็นจินนะครับผมในซีรีส์เรื่องต่อไปของ Be On Cloud ครับ
ต้าและคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับผมเจเจนะครับปฏิภาณเฟื่องฟูนวัฒน์ครับรับบทเป็นตีครับ ก็หลังจากจบโปรเจกต์ THC ก็มีคนรู้จักมากขึ้นมีแฟนๆมากขึ้นที่คอยให้กำลังใจครับ ก็ผ่านเหตุการณ์มากมายในชีวิตครับผ่านความเหนื่อยความลำบากความกดดันความตื่นเต้นแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เข้ามาครับก็รู้สึกว่ามันทำให้เราพัฒนาตัวเองในหลายๆมุม
สวัสดีครับ ผมฟูไอซ์ธนวัฒน์ชินวัฒน์นะครับ รับบทเป็นไว้ครับผม มันก็ต้องย้อนไปตั้งแต่รายการเรียลิตี้ของ THC นะครับ THC ทุกๆคนนะครับได้ไปมีการแข่งขันกัน ส่วนผมก็ได้เข้ามาถึงรอบสุดท้ายรอบ final นะครับ แต่ก็ไม่ได้ชนะนะครับ สุดท้ายเขาก็ยังให้โอกาสเรามาเล่นซีรีส์ต่อนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอเทนวิระพัฒนากุล ชื่อเล่นชื่อมีโอ รับบทเป็นแทนครับ จุดเริ่มต้นในการรับบทเป็นแทนนะครับ ผมสอบถามทางผู้กำกับมาแล้ว ว่าทำไมถึงเลือกให้ผมเล่นบทนี้ วันที่ผมเจอกับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นธรรมชาติกับทุกคน
สวัสดีครับผม บัมพวัตอัครเดชสกุลนะครับผมรับบทเป็นฟลุกครับ ตอนที่ผมได้เข้ามาสู่ Reality นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงคือเหมือนมีคนให้กำลังใจมากขึ้นคนรักมากขึ้นแล้วก็แน่นอนครับว่าพ่อแม่ผมก็ภูมิใจในตัวผมมากเพราะว่าเหมือนตอนแรกผมก็เป็นเด็กธรรมดาที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอะไรหรือเปล่าจนวันนี้มันก็พอมี สิ่งที่อาจจะเห็นอนาคตได้ว่าอนาคตเราจะทำอะไรต่อด้วยก็ภูมิใจในตัวเองครับผม
สวัสดีครับผมเจษเจษฎากรบัณฑิตนะครับผมรับบทเป็นท็อปครับ ครับผมก็การเตรียมตัวของผมนะฮะก็เล่นฟิตเนสครับปกติผมเป็นคนที่ไม่เข้าฟิตเนสเลยตั้งแต่วันนั้นที่รู้วันถัดมาผมก็ฟิตเนสเลยทั้งวันจนมาถึงวันนี้นะฮะไม่ได้หยุดเลยแล้วก็อีกอย่างคือ สีผมฮะตอนแรกสีทองสีส้มสีเทาฮะแล้วพอรู้ว่าต้องได้มาเล่นบทนักเรียนบทท็อปผมก็จัดให้เลยสีดำ
สวัสดีครับ ผมชื่อบาร์โค้ดตินสิทธิ์สละพงษ์พร รับบทเป็นนนท์ครับ ตอนแรกอ่ะก็มันจะเริ่มจากซีรีส์ THC ก่อน ทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเป็นกรรมการในนั้นนะครับ ผมก็ไปเล่นเฮฮา ทีนี้พอผมทราบว่ามันมี น้องๆพี่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมีสมาชิกใหม่เข้ามา ผมก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทกันมาก ทีนี้ก็ได้มีโอกาสแบบเวลาร่วมงานกันอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆเขา แล้วก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น
สวัสดีครับอาร์ตนิติธรอัครโชติโสพลครับรับบทเป็นปอครับผมหลังจากจบกินพอสแล้วไม่ได้แสดงแล้วได้กลับมาแสดงอันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมในทุกๆครั้งตื่นเต้นทุกงานอาร์ตเนี่ยการที่อาร์ตเนี่ยต้องเข้ามารวมอยู่กับเด็กๆที่มันสนิทกันอยู่แล้วเนี่ยถามว่ากดดันไหมเครียดไหมก็นิดนึงก็กลัวว่าแบบน้องๆมันจะได้เปิดใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเข้าถึงยากเข้ากับน้องยากแต่ว่าพอได้มารู้จักจริงๆได้ไปเวิร์กช็อปได้นั่งคุยจริงๆอยู่กับพวกนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันเป็นแบบวัยรุ่นมัธยมแบบว่า help หน่อย
สวัสดีครับ 2J นะครับชลัดตันติจิบูลครับผม รับบทเป็นครูเก่งครับ เตรียมตัวใน part ของซีรีส์ยังไงใช่ไหมครับ ก็ทำการบ้านกับตัวเองนะ ก็ได้มีการอ่านบทนะครับ ก็เราได้บทมาอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านของทุกคนดูเนื้อเรื่องโดยรวมว่ามันเกิดอะไรขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งเราก็มาเจาะบทของเราเองว่าบทของเราเนี่ยมันต้องรู้สึกยังไงนิสัยเป็นยังไงอดีตเขาผ่านอะไรมาก่อนจนเขามาได้เป็นครูเก่งทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ
ที่เริ่มมาเล่นซีรีส์ได้เนี่ยเพราะว่าได้รับโอกาสจากทางพี่ปอนครับผมคือพี่ปอนเขาเล็งเห็นว่าตัวบาร์โค้ดเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ นนท์มากพอสมควรซึ่งจริงๆแล้วตัวบทนนท์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความท้าทายมันต้องมีการ work กับบทมากๆการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยก็มีความท้าทายกันหมดเพราะว่ามันเป็นบางคนเนี่ยก็มีเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเขาตัวผมเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ 3 แล้ว ครับอันแรกเป็น KinnPorsche อูจูแล้วตอนนี้ก็เป็น THC
วันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งพี่ปุ่นเดินมาบอกว่า เตรียมตัวไว้นะ ว่าเดี๋ยวจะได้เล่นซีรีส์กับน้องๆครับ น่าจะเห็น ตัวอาร์ตเนี่ยในตัวปอด้วยก็เลยแบบ อยากให้มาเล่นอยากให้มารับบทมันน่าจะแบบมีความคล้ายคลึงกันอะไรอย่างนี้
พี่ปุ่นเนี่ยได้มาชวนก็บอกว่า แบบ 2J เดี๋ยวเตรียมตัวนะ ผมมาถามเตรียมตัวอะไรครับพี่เดี๋ยวมีซีรีส์ให้เล่น แล้วก็ได้มีการแบบนัด cast อะไรเงี้ยครับเขาคงเห็นว่าแบบบุคลิกเราน่าจะเหมาะสมกับบทนี้อะไรเงี้ยก็เลยได้มีการลอง cast ดู ก็ตื่นเต้นนะ feel มันก็ทำให้นึกถึงวันแรกที่เราเล่นเป็นไทม์เราก็รู้สึกว่าแบบมันมีความโลกอยู่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยว่าแบบจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็พูดถึงตัวละครจินนะครับ จินเป็นตัวละครที่มีความคล้ายกับตัวผมเนี่ยในชีวิตจริงมาก แต่ก็มีบางส่วนเรียกว่าไม่บางส่วนดีกว่า เยอะอยู่ที่ไม่คล้ายผมนะครับผม ซึ่งในจุดที่มันไม่คล้ายผมเนี่ยผมก็ต้องไป work มัน เพราะผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะมีนิสัยพวกนี้อย่างนี้ดีกว่าครับผม
ผมว่าตีเป็นเหมือนอีกมุมของผมที่แบบคนไม่ค่อยเห็นเวลาแบบผมอยู่คนเดียวหรือว่าเวลาผมหงุดหงิดเครียดๆอะตีจะแบบเหมือนเป็นด้านนั้นของผมตลอดเวลาเลยครับ
สำหรับตัวละครแทนนี้นะครับผมก็เตรียมตัวในการ friendly กับคนเยอะๆครับพยายามสังสรรค์กับคนอื่นเยอะๆให้มันดูธรรมชาติที่สุดพยายามมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ให้เยอะขึ้น
ถ้าอ่านบทเฉยๆอะถ้าแบบยังไม่เลือกคนผมรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะเลือกผมเป็นไว ไม่อันนี้ผมพูดจริงๆอะถ้าแบบบางบทหรือบางอะไรเนี่ยมันอ่านแล้วมันให้แบบเดากันเล่นๆว่าเป็นใครอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีคนในใจของแต่ละคนแหละแล้วผมคิดว่าบทวายนี้น่าจะเหมาะกับผมครับ
ตอนแรกได้มา cast บทครูเก่งครับ พอ cast เสร็จพี่ๆเขาให้ผมลองเล่นบทท็อปดูฮะ ตอนก่อนลองเล่นนะฮะ พี่เขาก็จะบอกว่าตัวละครท็อปเป็นนิสัยอะไรยังไงประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ลองอ่านดูก็รู้สึกแบบตัวนี้มันคล้ายผมฮะ
ก็คือฟุกเนี่ยมัน ตัวละครเป็นเด็กเนิร์ดมากแล้วซึ่งต่างจากผมมากคือผมไม่ใช่เด็กเนิร์ดแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าเด็กเนิร์ดเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำมันเขาต้องการอะไรแล้วเขาคิดอะไรเด็กเนิร์ดเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
การที่ไปเวิร์กช็อปประมาณ 3 วันแล้วเนี่ยครับผมมันเข้มข้นมากครับผมถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เราไปเวิร์กช็อปตอน The Hidden Character ครับในความที่บทของแต่ละคนเนี่ยมีความยากมาก เรียกว่ายากเลยจริงๆ เรื่องอารมณ์เรื่องสีหน้า มันทำให้เราต้องเข้าใจตัวละครจริง ๆ ครับ แล้วเรามีคุณหญิงช่วยอยู่คุณหญิงก็คอยไกด์เราไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไง เราต้องบิวอารมณ์ยังไง และในเวิร์กช็อปเราก็ได้ทำสถานการณ์ต่างๆ ที่มันต้องเรียกอารมณ์เราออกมาให้ได้มากที่สุดครับเพื่อเตรียมตัวเข้าไปถ่ายซีรีส์นี้จริง ๆ ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ challenging มาก ผมเองก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันทำเวิร์กช็อปนี้ครับ
พอได้มาลองเจอน้องๆคือ บอกเลยว่าเหมือนเป็นวัยเดียวกันเลย เพราะว่าตอนแรกเหมือนเรายังขี้แอคอยู่ แต่พอเจอเด็กกลุ่มนี้มันก็เหมือนแบบทำลายกำแพงเราลงไปได้เยอะมากๆ แล้วเราก็สนิทกันมากๆ ก็คือเป็นเพื่อนกันจริง ๆ เลยทั้งในงานแล้วก็ในชีวิตปกติด้วย
เวิร์กช็อป THC อ่ะคือเราเอาซีนในเรื่อง KinnPorsche ซึ่งมันมีอยู่แล้วอ่ะเราก็แค่แบบเอาแบบนั้นมาปรับให้เหมาะกับตัวเรา พอมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนมันต้องหาใหม่ครับแบบเราไม่มีต้นแบบให้ดู เราต้องหาด้วยตัวเอง เราต้องหา character ของตีด้วยตัวเองครับมันเลยรู้สึกว่ามันยากตรงที่แบบเหมือนเราไม่มีข้อสอบให้ลอกประมาณนั้น
ตัวรายการ THC ที่เราเพิ่งถ่ายไปอะไรเงี้ยมันคือลง detail กับตัวละคร KinnPorsche ที่มันมีคนเคยเล่นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือซีรีส์ที่เราจะเล่นเป็นตัวนั้นเอง ก็คือผมจะเล่นเป็นตัวไว้ รู้สึกว่ามันสนุกมันเหมือนได้ทำในสิ่งใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามัน น่าจะ ดีแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็เรียนรู้กับตัวละคร ได้ดีครับ
อันนี้ก็ถือเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผม ตอนแรกผมคิดว่าจะกดดันกว่านี้ จะตื่นเต้นกว่านี้ แต่พอได้มาอยู่คลุกคลีกันจริง ๆ รู้สึกว่ากดดันไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ผมสามารถเอาความกดดันนั้น หรือความที่แบบทำงานใหญ่อย่างนี้ มาใช้เป็นแรงผลักดันในการแบบพัฒนาตัวเองหรือเรียนรู้อะไรได้มากกว่าครับ ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นแรงกดดันว่าจะทำไม่ได้หรืออะไร
พอตอนที่ได้รู้ว่าตัวเองได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกแบบความรู้สึกแรกคือช็อกฮะเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นฮะตื่นเต้นดีใจโทรหาแม่ ดีใจกันยกใหญ่เลยฮะแล้วก็ส่วนความยากง่ายของเรื่องนี้กับเรื่องอื่นที่ผมเคยผ่านมานะฮะก็แน่นอนมันยากง่ายต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครมันคือคนละตัวละครกันเรื่องก็คนละเรื่องนะฮะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวก็คือเราก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเราก็ดูผลงานของพี่เขามาหลายเรื่องแล้วก็ดีใจที่ได้แบบร่วมงานกับคนเก่งๆแบบพี่มะเดี่ยว
แม่ครับพี่มะเดี่ยวคือใครครับและแม่ก็อ๋อเขาก็บอกให้ฟังว่าเป็นคนเขียนบทที่เก่งมากนะครับผมและแม่ก็ชอบเขามากด้วย
บอกตรงเลยว่าผมกดดันตัวเองมากกดดันมากด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็เป็นผลงานแรกของตัวเองเลยแหละแล้วเราต้องร่วมงานกับผู้กำกับที่มีชื่อเสียงครั้งแรกอ่ะมันกดดันตัวเองครับ
ชอบผลงานเขามากแล้วแบบยิ่งรู้ว่าเขาจะได้มาทำซีรีส์ของ THC นะครับรู้สึกดีใจแล้วก็อยากทำให้เต็มที่ครับ
เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกว่าเขามีมุมมองที่ลึกในเรื่องนี้ครับ
ตอนแรกเหมือนพี่มาเดียวบอกว่าผม ไม่ค่อยเหมาะกับท็อปเท่าไหร่ครับท็อปเป็นหนุ่มนักกีฬาต้องมีกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้ครับซึ่งผมรู้สึกแบบไม่ดิผมต้องทำได้ดิผมก็เลยแบบไปฟิตเนสจะเป็นท็อปในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
เป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวนะครับอยากจะซึมซับในการทำงานกับพี่เขาแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
เคยได้ดู เรื่องหนึ่งก็คือรักแห่งสยามรู้สึกว่าสนุกมากๆเพราะผมเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบโรแมนติกอยู่แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมาดีแน่นอนถ้ามีเขากำกับครับ
ก็อยากจะฝากซีรีส์นี้กับทุกคนด้วยนะครับที่ดูอยู่ในหน้าจอตรงโน้นนะครับผม ธันวานี้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย